ชมดอกไม้ค่ะวันนี้ ชมดอกไม้ พุ่มไม้ วิวสวยๆวันนี้ค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ สวนหลวง ที่สวยค่ะ สวย อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ คุณยายถ่ายให้ดู <laughs> แต่ว่าดอกไม้จะไม่ซ้ำค่ะ จะสวยทุกวัน นานาพันธุ์ คุณยายยังไม่เข้าอุโมงค์ อุโมงค์นู้น พันต้นไม้หลากหลากหลายชนิดแต่คุณยายยังไม่เข้าไปค่ะ แต่คุณยายชอบถ่ายตรง บริเวณนี้ มันสวยดีค่ะ สวยดี นี่ค่ะ นะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ ถ้าเรามายืนอยู่ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ จะมีวิวสวยมากค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวรอบล้อม นี่ค่ะ น่ามาเที่ยวน่ามาถ่ายรูปนะคะ มีแต่ช่อใหญ่ๆ สวยๆทั้งนั้นเลย ไม่เบื่อนะคะ คุณยายว่าดอกไม้สวยวิวสวยคุณยายก็ไม่เบื่อ นานๆออกมาชม ค่ะ นี่ค่ะ เสียงนกเสียงกา ธรรมชาติค่ะ สวยๆ อ่ะดู มุมนี้ค่ะ มุมนี้ มุมนี้ก็ดอกไม้อีกค่ะ นี่นะคะ เนี่ย โอ้ดอกใหญ่ๆ สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ ดอกกระเจียว ยิ่งกว่าทุ่งดอกกระเจียวของจริงอีกค่ะ ที่สวนหลวงมาชมที่สวนหลวงเลยค่ะ ช่วงนี้กำลังออกดอกงาม งามมากค่ะ คุณยายจะเดินรอบๆให้ดู พาชมค่ะ <laughs> แต่แดดแรงค่ะ แปดโมงเช้าเนี่ย แดดแรงมากค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย สวยจริงๆ สวยค่ะ นี่ค่ะ เดินรอบรอบรอบมาทางนี้ ดูวิวทางนี้นะคะ วิวทางนี้ นี่ค่ะ เสียงนก นี่ค่ะ มาดูตรงนี้กัน นี่ค่ะ จะปลูกเรียงราย สวยค่ะ สวยสวย วิวก็สวย ดูข้างหลังนะคะ ดูข้างหลัง ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เหงื่อไหลเลยคุณยาย ไปค่ะ เดินกันต่อ ดูวิวสวยๆไปเรื่อยๆค่ะ สวยทุกที่สวยทุกมุมนะคะ ตรงตรงตรงคลองน้ำเนี่ยคุณยายพามาดู นี่ค่ะ มีแต่นก นี่ มาดูค่ะ คลองน้ำ อ่าเย็นสบายอย่างเลยตรงนี้ นี่ค่ะ มาหลบแดด เนี่ยตรงนี้ร่มรื่นเย็นสบาย เย็นสบายค่ะตรงนี้ ขอบคุณมากนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะเดินไปถ่ายอีกมุมสวยๆให้ดูนะคะ จะมีหลายๆมุมดอกไม้นานาพันธุ์ค่ะไม่น่าเบื่อหรอกค่ะ สวยค่ะ <coughs> อ้าวเสียง เสียงเริ่มไปแล้ว ตรงนี้ร่มค่ะร่มรื่นดีเย็นสบายค่ะตรงเนี้ย โอเคจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจค่ะ สวัสดีค่ะ